สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่น และผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องวิทยุสื่อสารนะครับผมครับ ผมนายอาทิตย์ นักวิทยุสมัครเล่นขั้นต้น สัญญาณเรียกขาน Echo ทู T Golf November Papa ครับผมครับ วันนี้จะมาแกะกล่องสายอากาศความยาว lambda ห้าทับแปด สองชั้นนะครับผมรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่น basic เลยครับ simple เลยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada ครับผมครับ ครับผมครับในส่วนของการแพ็คสินค้ามาค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าจะมีซีลพลาสติกทั้งชุดอยู่ในอยู่ในซีลพลาสติกทั้งหมดเลย ไม่มีชิ้นส่วนไหนหล่นออกมานะครับเนาะเราต้องใช้ของมีคมแกะออกมาครับผมครับรายละเอียดตามคลิปเลยนะครับ น้ำหนักความยาวนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้นะครับผมครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ห้าทับแปด สองชั้นรุ่นนี้ครับผมครับ ครับผมครับสำหรับสายอากาศต้นนี้นะครับผม ห้าทับแปด lambda สองชั้นนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นสายอากาศที่น้ำหนักเบาน่าใช้นะครับ ราคาประหยัดนะครับผมครับ ยังไงก็ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ